อนนี้นะคะ ฝนเนี่ยก็เริ่มจะตกลงมาในบางพื้นที่นะคะ
อืม
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยนะคะ เริ่มที่จะออกเออจับแมงอีนูนแล้วก็อึ่งอ่างเพื่อเป็นรายได้เสริมค่ะ ยังไงไปชมกันค่ะ หลังจากที่เกิดฝนตกลงมานะคะ ในพื้นที่นะคะ ชาวบ้านภูเขาทองอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็พากันออกมานะคะ ใช้ไฟส่องหาแมงอีนูนหรือแมงกีนูนตามต้นไม้ในเวลากลางคืนนะคะ
อืม
เพื่อนำแมงอีนูนซึ่งเป็นอาหารโปรตีนจานเด็ดของชาวอีสานหรือของชาวบ้านที่นี่เนี่ยนะคะ
ครับ
มาปรุงเป็นอาหารค่ะ เช่นคั่วทอดหรือแกงใส่หน่อไม้ดองนะคะ รสชาติเนี่ยเขาบอกว่าอร่อยล้ำเลิศค่ะและยิ่งถ้าเป็นในช่วงเดือนมีนาถึงเมษาของทุกปีนะคะ
อื้อฮือ
ถ้ามีฝนแรกตกลงมาเนี่ยแมงอีนูนที่อยู่ใต้ดินเนี่ยนะคะ ก็จะออกมาหากินเป็นจำนวนมากนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะก็จะเกาะอยู่ตามต้นยอป่าต้นคูน แมงจีนูนเนี่ยเขาบอกเวลาออกมาใหม่ๆนะ รสชาติเนี่ยนะคะ หอมมันอร่อยมากเลย แล้วก็หากินยากนะคะ ปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวค่ะ ขายในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะคะ หรือไม่ก็ขายเป็นตัวตัวละ หนึ่ง บาทถึง สอง บาทค่ะ
ครับ